สวัสดีทุกท่านค่ะ เพิ่งจะมีสัญญาณนะคะ เราอยู่ที่ ตรงนี้บ้านกึดช้างค่ะ อำเภอ แม่แตงนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นที่ตั้งของ ปางช้างนะคะ ของมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อม Elephant Nature Park นะคะ ซึ่งถูกน้ำท่วม แล้วก็คุณ แสงเดือนชัยเลอร์ซึ่งเป็นประธานได้มีการขอความช่วยเหลือกันมาตั้งแต่เช้าจริงเรามาถึง ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อสักครู่ไม่มีสัญญาณที่จะไลฟ์ได้นะคะ เรามีคลิปกำลังทำคลิปไป แล้วก็เรามาเจอการอพยพสัตว์นะคะ ตอนนี้มัน ยังคงมี การใช้เรือค่ะ ที่อพยพนะคะ มีการอพยพช้างไป4เชือกนะคะ ยังมีช้างติดอยู่น้ำท่วมอยู่ประมาณอีก4เชือกอยู่ฝั่งทางนี้นะคะ ด้านหน้าเราแม่น้ำแม่แตงนะคะ ก็น้ำยังเชี่ยวสูง แล้วก็ฝั่งสำนักงานของ ฝั่งสำนักงานนะคะของ ปางช้างเนี่ย ยังเข้าไปไม่ได้ นี่น้ำลดเราพอที่จะใช้รถยกสูงเข้าไปเดี๋ยวจะลองดูนะคะ ว่าสัญญาณได้แค่ไหน อันนี้นะคะ เป็นหมูนะคะ หมูตัวนั้นใช่ไหม
พี่เล้งสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เขาอพยพหมูออกมาเมื่อกี้นะคะ เราเข้าไปฝั่งปางช้างเนี่ย ยังมีช้างอยู่4เชือก แล้วก็มีการใช้เรือเนี่ยอพยพแพะ วัวควายหมูนะคะ ออกมานะคะ ทั้งที่แบบ ลากลุยน้ำมา แล้วก็ สัญญาณมันเพิ่งมีค่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้จริงๆเราไม่สามารถไลฟ์ข้างในได้เลย ที่ปางช้างที่มีช้างอาจจะอยู่ทางขวานี้ น้ำก็จะลึกเข้าไป อันนี้พอจะเอารถยกสูง ลุยเข้ามา เดี๋ยวจะมีฟาร์มนะคะ ที่เป็น นู่นไง ช้างตาบอดมีการอพยพไปแล้วนะคะ เหลืออีก4เชือกที่ติดอยู่ในน้ำแต่ว่ายังพอที่จะ อยู่ในน้ำได้ นี่น่าจะมีการเอาวัวหรือควายออกมา วัวเหรอ อันนี้บ้านของชาวบ้านก็ท่วมสูงกว่า2 เมตรเลยนะคะ นี่ก็ลดลงมาบ้างแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน เป็นถนนที่น้ำที่จะลดลงมาบางส่วนแล้ว แต่จากถนนที่ท่วมหมู่บ้านตรงนี้ค่ะทำให้การเข้าไป ที่ปางช้างยากตั้งแต่ช่วงเช้า ที่ทาง แถวโรงเรียนเนี่ยเขาบอกว่าจะมีรถต่อเพื่อจะไปตรงสำนักงานฝั่งนู้นอีกจุดนึง นี่มีเรือที่เอา ได้ตรงนี้มันลดลงได้แค่นี้ใช่ไหมเรือ เป็นบ้านร้านกาแฟก็ท่วมหมดเลยนะคะ อันนี้อยู่ติด น้ำแม่แตงนะ น้ำลดลงเยอะใช่ไหม ตอนแรกมันถึงไหนชั้น2นู่นเลยเหรอ
เดี๋ยวมีข้ามน้ำ
อ๋อ น้ำมันขึ้นนะคะ สูงมากเลย แต่นี่ก็ลดลงไปประมาณกว่า1 เมตรแล้วนะคะ เหรอ แล้วหนูออกไปตอนกี่โมงหนูยังไม่ มาหาแม่ นี่คือเรากำลังใช้คือไปรถนะ เพราะว่าไอ้ฝั่งที่อยู่มีสะพานข้ามแม่น้ำเนี่ย น้ำยังเชี่ยวอยู่ เราไม่สามารถใช้เรือข้ามไปได้นะคะ ก่อนหน้านี้เราเข้าไปอ่ะเจอช้าง4 เชือกที่จมน้ำอยู่ และมีการอพยพออกไปและ4 เชือกถึงช้างตาบอด โรงเรียนอยู่ไหน เราอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวต้องไปลองไปดูอ่ะ ต้อง
เข้าไป
เหรอ
ได้มากกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ
ไม่ได้แล้วใช่ไหม
มันเป็นกองทราย
กองทรายเหรอ
กองทรายลึกอยู่ประมาณ50 เซน
ข้างในมันได้แค่ไหนคะ แม่
จะมีสามแยกอีก
เออ
ขอฝากไปสองคนได้ไหมครับ
ฝากอีกคน
ไปตรงไหนครับ
เราพอไปได้อยู่ข้างในใช่ไหม
กองทราย
ตรงแยกก็ได้ครับ
ไปได้แค่ตรงแยกเหรอครับ
นี่น้ำลดลงไปเยอะยัง
จากตรงนี้
จากคอเลย โอ้โห อ่ะ ฝากของ ขึ้นข้างหลังเลยจ้ะ ขึ้นข้างหลังเลยไม่รู้ได้แค่ไหนนะ
100 เมตร ไปทางที่เราไปไหม
จอถ่ายหมู่บ้านไว้หน่อยนะ
ไม่ได้ถึงตรงที่นู่นใช่ไหม
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ไปไม่ไปไม่อยากไป
เปียบเปียบ เวลาถอยหลังอะไรระวังหน่อยเด้อเพื่อนนะ
โอ้น่ะรอยนี้เห็นรอยน้ำอยู่เนี่ย
แล้วคุณทำไมไม่ขึ้นรถอ่ะไม่ขึ้นรถนะ
นี่มอไซค์นี่ก็จมน้ำแล้วเนี่ย คือทางไปปางช้างเนี่ยถนนที่หมู่บ้านนี่ก็น้ำท่วมเนาะ ก็เลยทำให้การเข้าถึงที่จะไปช่วยสัตว์ต่างๆตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นด้วยความลำบากต้องใช้เรือเท่านั้นนะคะ น้ำสูงกว่า2 เมตรเลย และตอนนี้ก็น้ำก็ลดลงอย่างที่เห็นนะคะ แต่เพียงแต่ว่าการเข้าไปด้านในเนี่ยก็ต้องใช้รถยกสูง นี่เรามากับรถของมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากนะคะ ที่มาตั้งแต่กี่โมงแล้วน้อง
มาตั้งแต่มาถึงนี่ตั้งแต่เที่ยง
เที่ยงใช่ไหม แล้วได้ทันอพยพช้างไหม
เห็นออกไปอยู่ครับ
ค่ะ
ครับ
มันต้องดูครับว่า ดู ตามแล้วมันน่าจะไม่
อันนี้ของทหารเหรอ ของชาวบ้าน ไม่ถึงโรงเรียนไหม
ถึงครับถึงโรงเรียน
จ้าโชคดีน้องโชคดีก็ระวังระวัง
ก็ แล้วยังไง
อืม ต้องไปแล้วเหรอ
ไม่อยากไป
อ๋อเดี๋ยววันนี้ไปพักไหนกันนะ
ไม่รถจอดอยู่ลง
วันนี้เดี๋ยวเขาเป็นตัว
ไม่ถ้าให้พากลับอะ
ไปเมืองเชียงใหม่เหรอ
เราจอดนานไม่ได้เราทำงานต่อ ตรงไหนตรงนี้โอ้มีตรงนี้ ตัวหลังครับ ใช่ครับมันเป็นน้ำป่า
เป็นน้ำป่า
ใช่ครับมันเป็นตัวทราย ส่วนมากเป็นตัวทราย
นี่เราอยู่ในบ้านคึดช้างนะ ทางไปเอานี่พี่เอาของลงใช่ไหม จะเอาของลงใช่ไหมของใคร
ไม่ใช่นี่ข้างหน้า
สองคนข้างหน้าใช่ไหม ลุงจะไปไหนก่อนเนี่ย
ไปวัดครับ
ไปวัดเหรอ
อยู่ตรง
แล้วเราเขาจะไปปางช้างได้ยังไงเนี่ยต้องถามทางเขา
ของเราเข้าไม่ได้ครับ
ไปสุด
เข้าไม่ได้เลยเหรอ
เข้าสุดไม่ได้เลย
ครับผม
เราไปถึงได้แค่ไหน
ครับ
ไปถึงแค่โรงเรียนครับ
อ๋อพาพี่ไปเห็นตรงนั้นได้ไหมแล้วเราออก
ได้
เพราะเราไปตรงสำนักงานไม่ได้เลยตอนนี้
ไปถึงได้แค่ป้ายส้มๆข้างหน้า
อ๋อเหรอ
ถ้าเลยไปอีกมันเป็นในกองทรายครับ
กองทราย
มันทำงานลำบากครับเข้าไปยาก
เรือก็เอาข้ามไม่ได้แล้วเนาะตอนนี้มันมืดแล้ว
ใช่ครับ
อ้าวแล้วคนอยู่ฝั่งนู้นก็ออกมาไม่ได้ดิ
มันมีเส้นทางหนึ่งที่สามารถเข้าไปได้อยู่
ไม่
เป็นเส้นทางรถใช่ไหม
ใช่ครับแต่อ้อมไกลครับ
แต่ต้องอ้อมใช่ไหมอ๋อโอเค
พี่ชอบเดินเหยียบรั้วข้างอยู่
แข็งเดี๋ยวเด้อเว็บเด้อ
แข็งไม่ว่ากลัวมีหลุมไหม
ถ้า
ได้ครับได้
ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ
ได้ไป เดี๋ยวไปถึงโรงเรียนไปถึงโรงเรียนแค่นั้น
เออไปลองดูก่อนนะ อ๋อไอ้ทางสำนักงานที่พี่เล็ก แสงเดือนเขาอยู่เนี่ยอยู่ คือเราจะนั่งเรือข้ามไปไม่ได้
ไปเยอะ เด้อ
โรงพยาบาลแม่แตงไม่ได้ท่วมนะ แต่เรายังไม่ได้แวะดูในเมืองเลยไม่น่านะ แต่น้ำตรงนี้เยอะมาก
ไม่ตายอ่ะ น่าจะแค่กระสอบใช่
น้ำลดประมาณ50
50-60 เซนนะ
มาไม่กระสอบแค่ ยากเข้าไปมา มันต้องลง
น้ำเชี่ยวมากเลยนะ
โอ้แต่ได้ไปช่วยอยู่
ไม่โรงเรียน
อ๋อโรงเรียนอยู่ขวามือ โรงเรียน
โค้งไม่ได้เลยตอนนี้
จากคุณครูป่ะคะ โรงเรียนเหรอ ข้างหน้า ตอนแรกคือตรงนี้คือท่วมหมด
ใช่
ลดไปประมาณ50-60 เซน
ใช่
ดูก่อนนะ เราคิดว่าไปข้างในโอเคแต่ไปไม่ได้เลย
อืม
แต่ถ้าไปซ้ายไปได้อยู่
อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวหาสัมภาษณ์ชาวบ้านก่อนนะอ๋อนี่ข้างหน้าก็ไม่ได้แล้วสินะ หรืออะไรเขาไปไหนกันน่ะ อ๋อนั่นคือทางเข้าปางช้างป่ะ
ซ้ายเลยเด้อ
เนี่ยพวกหมอป่ะ อ๋อตรงนี้ได้ป่ะ วัดเมืองพุทธเหรอ
อย่าไป
ทางไปปางช้างไหนตรงไปนี่เหรอ
มันได้แค่นี้ครับ
ไปขวาเหรอเดี๋ยวพี่ลงแป๊บนึงนะเดี๋ยวกลับรถก็ได้เดี๋ยวพี่ขอถ่าย
นะครับ อ๋อน้องบอกเขาไม่เอา อะไรนะครับ
โอ๊ยเดี๋ยวลงถ่ายแล้วก็สัมภาษณ์ตรงนี้หน่อยมันเข้าไปไม่ได้ มันต้องไปอีกทางนึง ไหนทางไปปางช้างคือตรงไปเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเลยผมไม่ใช่คนในพื้นที่ด้วยครับ
เออ น้องคะ น้องคะทางเข้าปางช้างไปทางไหนอะคะ
อ๋อพี่อ๋อมันเข้าไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้ค่ะ
ไม่เข้าไม่ได้แล้ว แล้วเรามาจากปางช้างหรือว่าอยู่ในหมู่บ้าน
อยู่ในบ้านค่ะ
อ๋อแล้วบ้านเราอยู่ข้างในหรือ
อยู่เนี่ยค่ะอยู่หลังนี้ค่ะปางช้างตอนนี้จะ
อ๋อหลังนี้
รับหลัง
เข้าไม่ได้ค่ะ
ปางช้างเข้าทางนี้ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ได้แล้วค่ะ
อ๋อ อ่าฮะแล้วบ้านเราน้ำท่วม แล้ววันนี้เรายังอยู่ในบ้านได้เหรอ
ไม่อยู่ค่ะ
ไม่อยู่ออกไปข้างนอกเหรอ
บ้านป้าค่ะนี่บ้านน้อง
บ้านอยู่ข้างในอ๋อข้างในไม่ท่วม
ท่วมอยู่ค่ะท่วมแต่แห้งแล้วค่ะ
ท่วมอยู่เหมือนกันแต่แห้งแล้ว อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวน้องไอ้ตรงนี้คือทางแล้ววัดมันขึ้นอยู่ตรงไหน
ตรงนี้ค่ะเส้นนี้เลยค่ะ
อ๋อ วัดไม่ท่วม
วัดไม่ท่วมค่ะวัดอยู่ตรงดอยตรงภูเขาดอย
ตรงเชิงดอย
ค่ะ
แต่นี่คือทางเข้าปางช้างไปอีกไกลไหม
ไกลค่ะ
โอ้
ถ้าไปตรงนี้อ่ะมันเหมือนกันได้แต่ไม่รู้ว่าไปได้หรือไม่ได้อะค่ะ
อ๋อนี่ใช่ไหมไอ้ที่2 กิโลนี่นะ
ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ค่ะนี่ jungle
อ๋อไม่ใช่แจ่งจังเกิล
ค่ะ
อ่ะฮะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าน้ำมันมาตอนกี่โมงยังไง
น้อง มาตั้งแต่เขาบอกว่าตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วอ่ะตี
โจ
3ตี 4แล้วค่ะ
ตี 3
ค่ะตี 3ค่ะ
มันมายังไงพี่เล่าให้ฟังหน่อยน้ำมาบ้านอยู่ตรงไหน
ริมน้ำแตง
ริมน้ำแตงเหรออ๋อลึกเข้าไปแล้ว
ไปได้ไปที่เมื่อกี้รถนี่ไป
แต่เขาบอกมันติด
อ๋อมันติด
ใช่ให้รถ
กลับ
ตรง
ไถกันด้วย
อ๋อไม่พี่กลับรถอ่ะพี่กลับรถอ่ะบ้าน
อ๋อ
เขาจะกลับเลยนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราต้องออกกับเขานี่แหละ อ่ะฮะ
ไปแล้วกลับไปได้มัน
เดี๋ยวมาเอาเสียงตรงนี้ก่อนโจ เออ
มาพี่
เนี่ยตรงเนี้ยพี่
พี่มาพี่ขอยืนนะครับสัมภาษณ์หน่อยครับพี่
ขอสัมภาษณ์นิดนึง เออ
สัมภาษณ์
อะไรเนี่ยพี่มองนี่ครับ
จะเดิน
ไอ้ค่ะ
โอเค
หนีไปไหน
เอออย่าเดินหนี
ไอเดินหนีไปไหนพี่
อย่าเดินหนี
เดินหนีรถ
พี่เราพี่ที่บ้านอยู่ติดแม่แตงเล่าให้ฟังหน่อยน้ำมันมาจากใด
มันมาตาม ลำน้ำแม่แตงเลยค่ะ
ฝนมันตกอยู่
ตกอยู่ค่ะ
ค่ะ
มาตอนตี 3ค่ะ
ตี 3ซึ่งตรงเนี้ยมันเคยท่วมขนาดนี้ไหม
ไม่ค่ะท่วมตั้งแต่ปี16
2016
2516
2516ค่ะ
ค่ะ
แล้วคืนนี้ก็คือ
คือตอนนี้เขาทางเมืองคองเมืองแหงบอกว่าน้ำยังจะมาอยู่
ขาเข้าหลัง
ก็คือน้ำจากเชียงดาวใช่
น้ำคนละสายเลยค่ะคนละสายค่ะค่ะ
อ๋อคนละสายนี่แม่แตง
ค่ะ
แต่มาจากเมืองคองเหมือนกัน
นี่ ค่ะเขาโทรมาบอกว่า 4 ชั่วโมง
กองแหงค่ะ
อ๋อเมืองวังแหงเวียงแหง
5 ชั่วโมงจะถึงคือช้ามันคือ
อ๋อบอกว่าน้ำจะมาอีก
ค่ะค่ะ
น้ำจะมาอีกรอบ
มาน้ำจะมาอีกรอบหนึ่ง
อืมซึ่ง
ก็เลยเฝ้าระวังกันนะ
ค่ะตรงนี้ก็เลยน้ำเชี่ยวแรงด้วย
เที่ยวแรงมาก
ซึ่งอันนี้น้ำแม่แตงเนาะแต่เดี๋ยวมันก็ต้องไปรวมกับน้ำปิงอะเนาะ
ค่ะ น้ำ ค่ะค่ะตอนนี้ผลกระทบ
ข้างล่างโดน
ตัวเมืองเชียงใหม่ รับเต็มๆเลยค่ะ
เอาใจช่วยพี่น้องนะแล้วของเราตรงนี้ก็คือตั้งแต่ถ้ามันน้ำมันลดลงหน่อยก็พอเข้าออกได้แล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะก็ตรงที่นี้ ไปได้ค่ะไปตรงนี้นะไปได้
อืมแต่ด้านในที่ปางช้างเนี่ยไปไม่ถึง
ค่ะบางครั้งเที่ยวไปไม่ได้เลย
ไปไม่ได้แล้วค่ะ
เราก็ไปตรงนี้ได้
นะ โอ้
มันลึกอยู่เมื่อกี้พี่เขาขับรถไปนี่
อาจจะต้อง
ไป
ค่ะ
ไม่ถึง เพราะมันลึกมาก
ค่ะ ตอนนี้อันนี้เขาอยากให้มาดูตรงหมู่บ้านเรายังไงบ้างไหมคะ
ถ้าขอ
จริง
หน่วยงานเนาะ
อยากให้ช่วยเหลือยังไง
ผลกระทบมัน ช่วยเหลือชาวบ้านได้รับ
แต่ละคนเยอะมาก
ค่ะ โซนข้างล่างเนี่ย ไปหมดเลยค่ะได้รับผลกระทบหมดเลย200 200 300 กว่าหลังคาเนาะถ้าเกิดนับเนาะ
ซึ่งเราไม่คิดว่าน้ำมันจะท่วมเยอะ
ใช่ค่ะมันมาไม่คิดว่าค่ะ
มันไม่เคยท่วมอะเนาะ
เร็วมาก
อันที่เก็บทันก็ทันเก็บไม่ทันมันก็ไหลตามน้ำไปแหละค่ะ
แต่ไม่มีข้อมูลแจ้งเตือนอะไรไหมคะ
มันมีแจ้งเตือนมาแล้วเนาะแต่เราไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาด
มัน แจ้งเตือนมาแล้ว ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้
เพราะว่านั้นนะมันหลายสิบปีอะเนาะ
มันตั้งแต่ปีพศ
ไม่เคยเห็นน้ำ
แต่มันก็ก่อนมันก็ท่วมนะแต่มันไม่เยอะขนาดนี้
500 แต่มันไม่เยอะอย่างกว่านี้นะคะมันไม่เยอะอย่างนี้ ทีนี้ชาวบ้าน
เออ
ลำบากละ
ลำบากเนาะโอเคจ้ะพี่โชคดีนะ
ค่ะ ขอบ มาก
ค่ะค่ะสู้ๆสู้ๆเดี๋ยวออกข่าว
ยังไงเนี่ยคน
อะไรเนี่ย แถวนี้ก็พวกสัตว์เลี้ยงอะไรเราเยอะเลยใช่ไหมสัตว์เลี้ยง
ข้าไปหมดเลย
ลอยน้ำไปหมดแล้ว
ทั้งไก่ทั้งหมูทั้ง
โอ้โหแถวนี้เลี้ยงสัตว์กันเยอะนะ
ว่า ช้าง
เออ ไปแล้วถ่ายเดี๋ยวถ่ายตามบ้านเรือนิดนึงก็ได้บนรถก็ได้ เดี๋ยวจะมืดเกินไป นี่เราเข้าไปปางช้างไม่ได้แล้วเนี่ย
ไปยัง
เดี๋ยวรอขึ้นครบยัง
เพราะว่ามีงานต่อที่เชียงใหม่
น้ำมันจะขึ้นเชียงใหม่คืนนี้
ครับเอาตัวเมืองไอ้ช้างคานเลย ลงช้างคานเริ่ม
ค่ะที่บ้านพืชนี่ก็คือ เมื่อสักครู่ที่เราไปดูช้างนะหลายคนถามหา มันจะมีช้างสองเชือกที่หลุดไปนะคะ แล้วเราก็ไปเจอเนี่ยเดี๋ยวจะมีคลิป
ระวังนะพี่
ใช่เว็บ
มันจะมืดนิดหนึ่ง อันนี้ช้างที่อยู่ด้านในนะ จะเหลืออยู่ประมาณ4เชือกที่ลอยนะติดน้ำอยู่ด้านในที่เราเข้าไปเมื่อ ก่อนหน้านี้นะคะ นี่นะคะ สงสารมากเลย แล้วก็มีการอพยพ4เชือกที่เป็นตาบอดออกไป ได้แล้วค่ะ บางส่วนก็พาขึ้นบนเขานะคะ นี่ค่ะ น้ำข้างในนี่ยังเมตรกว่าอยู่นะคะ เห็นไหมคะ ช้าง4เชือก ที่ติดน้ำท่วมอยู่ ยังอยู่ในน้ำด้านใน ที่ริมแม่น้ำแม่แตงนะคะ ซึ่ง ตรงนั้นเมื่อสักครู่ไม่มีสัญญาณก็เลยไม่ได้ไลฟ์ให้ดู นี่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญน่าสงสารมากเลยค่ะวัวควายแพะนะคะที่ตายในน้ำหลายหลายตัวเลยนะคะ นี่นะน้องช้าง เมื่อกี้ก็มีการช่วยหมู นี่น้องช้างตัวนี้ที่น้ำท่วมที่ติดน้ำอยู่4เชือกนะ เดี๋ยวให้ดูที่ช่วยควายนะ นี่ลูกช้างตัวนี้ มันหิวด้วยแหละ ตอนเราไปนี่เหมือนพยายามที่จะหาอาหารกินนะ อันนี้หมูตัวนี้ยังไม่ตายนะ ติดกองขยะที่บ้าน เมื่อกี้เขาก็เอาใส่เรือออกมาแล้ว
ซ้ายได้ซ้ายได้ ซ้ายได้อีก
นี่กำลังช่วยลูกแพะนะ กับแม่ แพะ
วิ่งรถประมาณชั่วโมง
โอเค ตอนนี้มืดแล้วนะ อาจจะต้องขอพักการรายงานไว้เท่านี้ก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะมีคลิปในการรายงานเข้าไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ